สวัสดีครับผม BOSS76 นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดข้อเสียของการใส่แม็กคลิกนะครับ อาจจะมีข้อดีปนมานิดหน่อยนะครับแต่วันนี้จะมาข้อเสียล้วนๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับแม็กคลิกนะครับเป็นแม็กที่ราคาสูงครับแพงนะครับถ้าตอนนี้นะเทียบตอนนี้ราคาสูงกว่าหลายเท่านะครับเหมือนเทียบเมื่อก่อนนะราคาสูงกว่าหลายเท่านะครับอย่างที่2ครับตัวแปลงครับตัวแปลงคลิกเนี่ยเราจะใช้จานเดิมไม่ได้นะครับต้องใช้จานเวฟหรือว่าจานที่เป็น220มิลขึ้นไปนะครับนะจะใช้ได้นะครับก็คือมันยุ่งยากนะครับนี่คือข้อเสียมันนะต้องซื้อบูช spacer มาใส่อะไรประมาณนี้นะครับผม3นะครับก็จะเป็นเรื่องของยางนะครับ ยางเนี่ย PCX ส่วนมากเขาจะใช้กัน80 90 90 90 ประมาณนี้นะครับด้วยความที่เรามาใส่ PCX 160เนี่ยครับมันเลยทำให้รถส่ายครับอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ารถส่ายแน่นอนนะครับส่ายเพราะยางเล็กนะครับแต่ข้อดีมันก็จะมีเรื่องเบานะครับน้ำหนักเบานะแต่ก็ส่ายมาแน่นอนนะครับในความเร็วที่100บวกขึ้นไปเนี่ย110ขึ้นไปเนี่ยครับ110 120นี่เริ่มส่ายแล้วนะครับต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเรื่องนี้อย่างต่อไปครับอันนี้เป็นเหมือนกับความคิดส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวผมอะแม็กเดิมแม่งเลี้ยวโค้งง่ายกว่านะเทโค้งระยะยาวอะง่ายกว่านะครับแต่พอใส่แม็กคลิกแม่งแบบว่ายากนิดนึงมันจะฝืนๆหน่อยนะครับทุกคนนะโดยรวมนะครับถ้าถามว่าดีไหมสำหรับผมมันดีแค่สวยครับแล้วก็มันดีตรงเบาแค่นี้แหละแล้วก็เวลายางแตกยางรั่วเนี่ยมันเปลี่ยนได้ในราคาที่ถูกกว่ายางเดิมนะครับ ยางล้อเดิมมันค่อนข้างที่จะแพงนะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดคนนะครับแต่สำหรับผมมาล้อคลิกมันก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดแปลงล้อคลิก PCX นะที่ผมใช้นะครับผมก็จะลงลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็กระจกนะครับหลายคนถามว่าซื้อที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยางที่ผมใช้อะไรเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้เหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอยากถามอะไรเม้นอะไรเม้นได้เลยอยากให้ผมทำอะไรเม้นได้เลยนะครับขอบคุณครับ